สวัสดีค่ะ เปิดร้านเปลี่ยนยางรถยนต์ เริ่มต้นอย่างไร เจ๊สมศรี BMPTRUCK แนะนำแพ็กเกจ 2 เสี่ยเงินล้านฟังทางนี้ค่ะ ชุดนี้คือการยกระดับธุรกิจของคุณสู่ระดับมืออาชีพ ถูกออกแบบมาให้จัดการล้อใหญ่ของรถ10ล้อ และรถพ่วง รวมถึงงานซ่อมช่วงล่างเฉพาะทาง เจ๊สมศรีขายได้เอง การันตีว่าคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ เป็นสุดยอดชุดลงทุนที่สร้างความสมบูรณ์แบบให้กับร้านเปลี่ยนยางรถบรรทุกของคุณ หัวใจของชุดนี้คือ เครื่องถอดสายยางเรเดียนระบบไฟฟ้าบวกลม ระบบไฮบริดสุดแกร่ง ถอดได้ทุกขนาด ล้อ 17.5 ไปจนถึง 22.5 นิ้ว เอาอยู่ เครื่องเดียวครบ เสี่ยเงินล้านต้องทำงานอย่างปลอดภัยและเหนือกว่าคู่แข่ง เรามีลิฟต์ยกยาง 400 กิโล ช่วย save หลังช่าง ยกล้อใหญ่ได้สบายๆ พร้อมแม่ยาง 80 ตันสำหรับงานซ่อมหนัก รับน้ำหนักรถพ่วงได้เต็มๆ อยากถอดไว ต้องใช้พลัง บล็อกยิงน็อตแรงบิดสูงปรี๊ด ใช้คู่กับรถเข็นบล็อกลม เพิ่มความคล่องตัว แถมยังมีถังระเบิดยาง 39 ลิตร และเครื่องบีบหน้ายางหม้อลม ให้ถอดสายยางได้เร็ว ลดเวลาซ่อม ชุดนี้งานครบวงจร มีแม้กระทั่งเครื่องกดขอบยางรถไถ และเหล็กงัดยางเรเดียน 3 ชิ้นสำหรับงานเฉพาะทาง พร้อมคีมงัดคิ้วกระทะยาง 1,000สำหรับงานละเอียด รับงานซ่อมยางเกษตรได้อีก อยากเปิดร้านเปลี่ยนยางรถยนต์แล้ว ได้ชุดเครื่องมือที่มืออาชีพเลือกใช้ใช่ไหมคะ แพ็กเกจ 2 เสี่ยเงินล้านคือคำตอบ เจ๊สมศรีขายเอง สินค้าพร้อมส่ง โทรหาเจ๊เลย อะไหล่ดี มีใช้ไปกว่าครึ่ง ปรึกษาเรื่องเครื่องถอดยางสำหรับรถบรรทุก โดยตรงกับผู้เชี่ยวชาญ เพื่อความสำเร็จที่ยั่งยืน ติดต่อสอบถามเจ๊สมศรีได้เลย ออฟฟิศ 02 328 7703 สายด่วน 0818541580 0863266250 แอดไลน์ @bmp-qt ดูสินค้าเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ bmptruck.com.